ทำไมคนที่มีความเด็ดขาดดูมีเสน่ห์ เพราะความเด็ดขาดคือพลังที่สะท้อนถึงความมั่นใจความชัดเจน และความกล้ารับผิดชอบ ซึ่งทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติที่ดึงดูดใจอย่างลึกซึ้งครับ ลองดูเหตุผลที่คนเด็ดขาดมักมีเสน่ห์แบบที่ไม่ต้องพยายาม ทำไมความเด็ดขาดถึงมีเสน่ห์ เพราะมันแสดงถึงความมั่นใจในตัวเองคนที่กล้าตัดสินใจ โดยไม่ลังเลแสดงให้เห็นว่าเขารู้จักตัวเองดี และไม่กลัวที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัยกับคนรอบข้างเมื่ออยู่ใกล้คนเด็ดขาดเรารู้สึกว่าเขาเอาอยู่ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนทำให้คนอื่นไว้วางใจได้ง่าย เพราะมันสะท้อนถึงความจริงใจคนเด็ดขาดมักไม่เล่นเกมไม่พูดอ้อมค้อม และไม่กลัวจะพูดความจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่โหยหา เพราะมันแสดงถึงความมีเป้าหมายคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และกล้าลงมือทำมักมีแรงดึงดูดเฉพาะตัว เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบล่องลอย เพราะมันทำให้คนอื่นอยากพัฒนาความเด็ดขาดของคนมั่นใจมักเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างอยากยกระดับตัวเอง เพื่อให้ทันพลังของเขา เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์หรือคำพูดแต่มันคือพลังในตัวตนที่สัมผัสได้แม้ไม่พูดอะไรเลย ถ้าคุณกำลังฝึกความเด็ดขาด ขอบอกเลยว่าคุณกำลังสร้างเสน่ห์ที่ลึกและยั่งยืนกว่าการแต่งตัวหรือพูดให้ดูดีเสียอีกครับ ความเด็ดขาดของคนที่มีความมั่นใจนั้นทรงพลังมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การกล้าตัดสินใจ แต่เป็นการตัดสินใจด้วยความชัดเจนมีเหตุผล และไม่ลังเลลองดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ความเด็ดขาดของคนมั่นใจแตกต่างจากคนทั่วไป ลักษณะของความเด็ดขาดในคนที่มีความมั่นใจ ตัดสินใจเร็วแต่ไม่เร่งรีบพวกเขาไม่เสียเวลาลังเล เพราะมีข้อมูลและความเข้าใจในตัวเองมากพอที่จะเลือกได้ทันที ไม่กลัวผลลัพธ์เพราะรู้ว่าทุกการตัดสินใจมีความเสี่ยง และพร้อมรับผิดชอบไม่โยนความผิดให้ใคร ชัดเจนในเป้าหมายความมั่นใจทำให้พวกเขาไม่ไขว้เขจากสิ่งที่ไม่ใช่และกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย ไม่ต้องถามคนอื่นตลอดเวลาแม้จะรับฟังความคิดเห็น แต่สุดท้ายพวกเขาเชื่อในวิจารณญาณของตัวเอง สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมไม่กลัวจะขัดใจใคร เพราะรู้ว่าความจริงใจคือสิ่งที่ดีที่สุดในระยะยาว ความเด็ดขาดความดื้อ ความเด็ดขาดของคนมั่นใจไม่ใช่การยึดติด หรือไม่ฟังใคร แต่เป็นการฟังอย่างมีสติแล้วเลือกอย่างมีจุดยืน พวกเขาไม่ใช่คนที่ต้องชนะทุกครั้ง แต่เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรและทำไปเพื่ออะไร คนที่มีความมั่นใจมักจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เขาทำเป็นนิสัย เพราะมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง และความตั้งใจในการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายลองดูสิ่งที่เขามักจะทำเสมอ สิ่งที่คนมั่นใจชอบทำเป็นประจำ ตั้งเป้าหมายและลงมือทันทีเขาไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม แต่จะเริ่มจากสิ่งที่มีและค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ พูดในสิ่งที่คิดอย่างมีเหตุผลไม่กลัวที่จะเสนอความคิดเห็นแม้จะต่างจากคนอื่น เพราะเขาเชื่อในมุมมองของตัวเอง ดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายในไม่ใช่แค่แต่งตัวดี แต่ยังใส่ใจสุขภาพจิตใจ และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้จากความผิดพลาด โดยไม่โทษตัวเองเขาใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการหยุดเดิน ให้เกียรติผู้อื่น โดยไม่ลดคุณค่าตัวเองคนมั่นใจไม่จำเป็นต้องยกตนข่มคนอื่น เพราะเขารู้ว่าความมั่นใจที่แท้จริงคือการเคารพทุกคน กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นอาจลังเล เช่นพูดในที่ประชุมขอความช่วยเหลือ หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่แม้ จะยังไม่มีคำตอบทั้งหมด ตัวอย่างคำพูดที่คนมั่นใจมักใช้ ฉันยังไม่รู้ทั้งหมด แต่ฉันจะหาคำตอบให้ได้ ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้คุ้มค่าที่จะลอง ฉันพร้อมรับฟังและปรับปรุง แน่นอนครับคนที่มีความมั่นใจมักจะใส่ใจในรายละเอียด เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแค่ภาพรวม แต่เกิดจากการดูแลทุกจุดเล็กๆ อย่างตั้งใจนี่คือสิ่งที่เขาทำ ลักษณะการใส่ใจในรายละเอียดของคนมั่นใจ ตั้งใจฟังและสังเกตเขาไม่ฟังแบบผ่านๆ แต่จะจับประเด็นเล็กๆ ที่คนอื่นอาจมองข้ามเช่นน้ำเสียงสีหน้าหรือคำพูดที่มีใน ตรวจสอบงานก่อนส่งเสมอไม่ว่าจะเป็นอีเมลรายงาน หรือการนำเสนอคนมั่นใจจะตรวจทานให้เรียบร้อย เพราะเขาเชื่อว่าความประณีตคือภาพลักษณ์ของตัวเอง ถามคำถามที่เฉียบคมเขาไม่กลัวที่จะถามเพื่อให้เข้าใจลึกขึ้นเช่นคุณหมายถึงขั้นตอนนี้ใช่ไหม หรือรายละเอียดตรงนี้มีผลต่อภาพรวมอย่างไร ใส่ใจในประสบการณ์ของผู้อื่น เช่นถ้าเขาเป็นเจ้าภาพงานประชุมเขาจะคิดถึงเรื่องเล็กๆ อย่างการจัดที่นั่งน้ำดื่ม หรือแม้แต่แสงไฟเพื่อให้ทุกคนรู้สึกดี ไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ เขารู้ว่าการละเลยรายละเอียดอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่กระทบภาพรวมเช่นลืมใส่ข้อมูลสำคัญในสไลด์ หรือส่งเอกสารผิดเวอร์ชัน ตัวอย่างคำพูดของคนมั่นใจที่ใส่ใจในรายละเอียด ผมขอเช็คข้อมูลตรงนี้อีกครั้งเพื่อความถูกต้อง ฉันสังเกตว่าตัวเลขในตารางนี้ไม่ตรงกับรายงานก่อนหน้า รายละเอียดเล็กๆ แบบนี้แหละที่ทำให้เราดูมืออาชีพ ใช้ชีวิตอย่างมีสติฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ มันหมายถึงการมีความตื่นรู้ในทุกขณะไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงไปกับอารมณ์ความคิด หรือแรงกระตุ้นจากภายนอกโดยไม่ไตร่ตรองก่อน แนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ อยู่กับปัจจุบัน ฝึกสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเช่นเสียงลมหายใจหรือความรู้สึกในร่างกาย ตั้งคำถามกับตัวเอง ก่อนตัดสินใจทำอะไรลองถามว่าสิ่งนี้ดีต่อตัวเราไหม หรือเราทำสิ่งนี้เพราะอะไร รับรู้อารมณ์โดยไม่ตัดสิน เมื่อรู้สึกโกรธเศร้าหรือดีใจให้ยอมรับมันโดยไม่ผลักไสหรือยึดติด ฝึกสมาธิหรือเจริญสติแม้วันละไม่กี่นาทีก็ช่วยให้ใจสงบ และมีความชัดเจนมากขึ้น ลดสิ่งรบกวน เช่นการใช้โทรศัพท์อย่างมีขอบเขต หรือเว้นช่วงจากโซเชียลมีเดียบ้าง การใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ดีตลอดเวลาแต่คือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง และเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตในแต่ละช่วง การมีความมั่นใจเพราะรู้ว่าตัวเองมีดีพอ ไม่ใช่เรื่องของการโอ้อวด แต่เป็นการยอมรับคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่หลายคนพยายามตามหาอยู่ตลอดชีวิต ลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมีความมั่นใจจากภายในแบบนี้ เมื่อคุณมั่นใจเพราะรู้ว่าตัวเองมีดีพอ คุณไม่ต้องรอคำชมจากใคร เพราะคุณรู้คุณค่าของตัวเองอยู่แล้ว คำชมเป็นโบนัสไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณ คุณกล้าตัดสินใจโดยไม่ลังเล เพราะคุณเชื่อในวิจารณญาณของตัวเองไม่ต้องรอให้คนอื่นมากำกับชีวิต คุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะคุณรู้ว่าเส้นทางของคุณไม่เหมือนใคร และคุณก็ภูมิใจในเส้นทางนั้น คุณดึงดูดคนที่จริงใจและเคารพคุณคนที่มั่นใจในตัวเองมักมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้ คุณพร้อมรับมือกับคำวิจารณ์อย่างมีสติ เพราะคุณไม่สั่นคลอนง่ายๆ และสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือคำแนะนำและอะไรคือแค่เสียงรบกวน ความมั่นใจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นข้ามคืน แต่มันเกิดจากการเรียนรู้การล้มลุก และการยอมรับตัวเองในทุกเวอร์ชั่นที่ผ่านมา เมื่อเราพัฒนาตัวเองดีขึ้นโลกก็เริ่มตอบสนองเราต่างออกไปครับ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะเรามองมันต่างไป และเรากลายเป็นคนที่พร้อมรับสิ่งดีๆ มากขึ้น ลองดูสิ่งที่มักเกิดขึ้นเมื่อเราพัฒนาตัวเอง ผลลัพธ์เมื่อเราพัฒนาตัวเองดีขึ้น โอกาสใหม่ๆ เข้ามาเองคนที่มีทักษะความคิด และพลังบวกมักดึงดูดโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ความสัมพันธ์หรือโปรเจกต์ที่ท้าทาย คนรอบข้างเริ่มมองเราเปลี่ยนไปเมื่อเรามีวินัยมีความรับผิดชอบ และมีวิสัยทัศน์คนอื่นจะเริ่มให้ความเคารพและเชื่อมั่นในตัวเรา เรากล้าตัดสินใจมากขึ้น เพราะเรารู้จักตัวเองดีขึ้นเข้าใจเป้าหมาย และไม่กลัวความล้มเหลวเหมือนเดิม ความสุขจากภายในเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่ความสำเร็จภายนอก แต่เป็นความรู้สึกว่าฉันกำลังเติบโต ซึ่งเป็นความสุขที่มั่นคงและลึกซึ้ง เรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น โดยไม่ต้องพูดเยอะแค่การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายก็สามารถจุดประกายให้คนอื่นอยากเปลี่ยนแปลงตาม การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนเก่งที่สุด แต่เป็นเรื่องของการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกวัน คนที่มีความมั่นใจมักจะบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเขารู้คุณค่าของเวลา และเลือกใช้มันเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนมาดูกันว่าเขาทำอย่างไร แนวทางการบริหารเวลาของคนมั่นใจ ตั้งเป้าหมายชัดเจน เขารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในแต่ละวัน และจัดลำดับความสำคัญก่อนเสมอเช่นวันนี้ต้องเคลียร์งานนี้ให้เสร็จ ไม่ใช่แค่ทำงานไปเรื่อยๆ วางแผนล่วงหน้าใช้ปฏิทินหรือแอปจัดการเวลาเพื่อกำหนดช่วงเวลาทำงานพักผ่อน และกิจกรรมส่วนตัวอย่างสมดุล กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นคนมั่นใจไม่กลัวที่จะพูดว่าขอโทษฉันไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนี้ตอนนี้ เพราะเขารู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีจำกัด โฟกัสทีละเรื่องไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่เลือกทำสิ่งที่สำคัญให้เสร็จทีละเรื่องเพื่อคุณภาพและความเร็วที่ดีกว่า มีวินัยกับตัวเองไม่ปล่อยให้ตัวเองผัดวันประกันพรุ่งเช่นถ้ากำหนดไว้ว่าจะเริ่มงานตอน 9 โมงเขาจะเริ่มจริงๆไม่เลื่อนออกไป ทบทวนและปรับปรุงทุกสัปดาห์หรือทุกวันเขาจะทบทวนว่าใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง และปรับแผนให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป ตัวอย่างคำพูดของคนมั่นใจเกี่ยวกับเวลา ฉันมีเวลา 30 นาทีสำหรับเรื่องนี้เรามาเริ่มกันเลย ฉันขอจัดตารางใหม่ เพื่อให้มีเวลาทำสิ่งนี้อย่างเต็มที่ ฉันตั้งใจจะพักตอนบ่ายเพื่อให้มีพลังทำงานต่อ การใช้คำพูดของคนที่มีความมั่นใจนั้นมีพลังมาก เพราะมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเองความชัดเจน และความเคารพต่อผู้อื่น โดยไม่ต้องยกตนข่มท่านมาดูกันว่าเขาใช้คำพูดอย่างไรบ้าง ลักษณะคำพูดของคนมั่นใจ ชัดเจนและตรงไปตรงมาพูดในสิ่งที่คิดและรู้สึก โดยไม่อ้อมค้อมเช่น ฉันคิดว่าแนวทางนี้ จะได้ผลแทนที่จะพูดว่าไม่แน่ใจนะแต่ ใช้คำพูดเชิงบวกเช่น ฉันเชื่อว่าเราทำได้ หรือฉันพร้อมรับมือกับสิ่งนี้ แทนการพูดแบบลังเลหรือกลัว หลีกเลี่ยงคำที่ลดคุณค่าตัวเอง เช่นไม่ใช้คำว่าแค่พอประมาณ หรือขอโทษที่รบกวนโดยไม่จำเป็น กล้าพูดว่าไม่อย่างสุภาพคนมั่นใจรู้ขอบเขตของตัวเอง และสามารถปฏิเสธได้โดยไม่รู้สึกผิดเช่นขอบคุณที่ชวนแต่ฉันขอผ่านครั้งนี้นะ ใช้ภาษากายเสริมคำพูดน้ำเสียงมั่นคงสายตาตรงท่าทางเปิดเผยล้วนช่วยให้คำพูดดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ถามและฟังอย่างตั้งใจคนมั่นใจไม่ได้พูดเก่งอย่างเดียว แต่ยังฟังเก่งด้วยเช่นคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แล้วตั้งใจฟังคำตอบ ตัวอย่างคำพูดของคนมั่นใจ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดและฉันขอเสนออีกมุมมองหนึ่ง ฉันยังไม่รู้เรื่องนี้ดีนัก แต่ฉันจะเรียนรู้ให้เร็วที่สุด ฉันเชื่อในความสามารถของทีมเรา สรุปคนที่มีความมั่นใจ แน่นอนครับ นี่คือการสรุปลักษณะของคนที่มีความมั่นใจแบบกระชับแต่ครบถ้วน สรุปคนที่มีความมั่นใจ ด้านลักษณะ ความคิดมีจุดยืนของตัวเองคิดอย่างมีเหตุผลไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ การสื่อสารพูดชัดเจนตรงไปตรงมาเคารพผู้อื่นกล้าถามกล้าตอบ การใช้เวลาบริหารเวลาอย่างมีเป้าหมายรู้จักลำดับความสำคัญกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น การทำงานใส่ใจในรายละเอียดตรวจสอบงานก่อนส่งมุ่งมั่นในคุณภาพ การแสดงออกใช้ภาษากายมั่นคงน้ำเสียงหนักแน่นสายตาไม่หลบเลี่ยง การพัฒนาตัวเองเปิดรับการเรียนรู้ไม่กลัวความผิดพลาดพร้อมปรับปรุงเสมอ ความสัมพันธ์กับคนอื่นให้เกียรติไม่ข่มคนอื่นสร้างความสบายใจให้คนรอบข้าง คนมั่นใจไม่ใช่คนที่เสียงดัง หรือต้องชนะทุกครั้ง แต่คือคนที่รู้จักตัวเองเคารพผู้อื่น และกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะไม่ง่ายก็ตาม